สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tenorshare iOS 26 และ iPadOS 26 Beta ใหม่ล่าสุดจาก Apple มาถึงแล้ว และมันน่าตื่นเต้นมากจริงๆ แต่เช่นเดียวกับเวอร์ชัน Beta อื่นๆ เวอร์ชันล่าสุดก็มาพร้อมกับความไม่แน่นอนบางประการ คุณอาจพบกับความล่าช้า ความร้อนสูงเกินไป หรือแม้กระทั่งแอปขัดข้อง หากคุณได้อัปเดต iPad เป็น iPadOS 26 beta และพบปัญหาเหล่านี้ คุณอาจต้องดาวน์เกรดกลับไปเป็น iPadOS 18 เพื่อให้อุปกรณ์ทำงานได้อย่างราบรื่นอีกครั้ง ในวิดีโอนี้ฉันจะแนะนำคุณว่าจะทำอย่างไร สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือสำรองข้อมูล iPad ของคุณ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียข้อมูลใดๆ เชื่อมต่อ iPad ของคุณกับคอมพิวเตอร์ หากคุณเห็นข้อความแจ้ง ขอให้คุณเชื่อถือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ให้แตะเชื่อถือและป้อนรหัสผ่านของคุณ ตอนนี้เปิด iTunes บน พี ซี ของคุณหรือ Finder ถ้าคุณใช้ Mac คลิกไอคอนอุปกรณ์ที่นี่ จากนั้นเลือกสำรองข้อมูลทันที วิธีนี้จะช่วยให้แน่ใจว่าข้อมูลทั้งหมดของคุณปลอดภัย ก่อนที่เราจะเริ่มลดระดับ เมื่อการสำรองข้อมูลของคุณเสร็จสิ้นแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะดาวน์เกรด iPadOS เราจะใช้ Reiboot เพื่อทำสิ่งนี้ คุณสามารถค้นหาลิงก์ดาวน์โหลดในคำอธิบายด้านล่าง นอกจากนี้ Reiboot ยังรองรับการอัปเดตเป็น iOS 26 ด้วย ดังนั้นหากคุณยังไม่ได้อัปเดต โปรดลองอัปเดตได้ที่นี่ ในตอนนี้ให้เลือกฟีเจอร์การดาวน์เกรดและคลิกดาวน์เกรด จากเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ที่มีอยู่ เลือกเวอร์ชันที่รองรับการลดระดับ จากนั้นคลิกดาวน์โหลดเพื่อรับแพ็กเกจเฟิร์มแวร์ที่ถูกต้อง เมื่อการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นให้กดเริ่มดาวน์เกรด ตอนนี้ iPad ของคุณจะเริ่มทำการรีเซ็ตและดาวน์เกรด กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ สิบ นาที ก่อนที่เราจะคืนค่าการสำรองข้อมูลของคุณ เราต้องปรับแต่งการสำรองข้อมูลเล็กน้อยก่อน กดปุ่ม Windows และ R เพื่อเปิดหน้าต่าง Run จากนั้นพิมพ์ เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ หรือ เปอร์เซ็นต์ user profile เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เพื่อค้นหาโฟลเดอร์สำรองข้อมูลของคุณ ค้นหาไฟล์รายการข้อมูลภายในโฟลเดอร์สำรองข้อมูลของคุณ คลิกขวาและเปิดด้วย Notepad กด Ctrl และ F และค้นหาคำว่า Product ค้นหาเวอร์ชันผลิตภัณฑ์ คุณจะเห็นเวอร์ชัน iOS แสดงอยู่ด้านล่าง เปลี่ยนหมายเลขเวอร์ชันให้ตรงกับเวอร์ชันที่คุณเพิ่งดาวน์เกรดมา บันทึกไฟล์และปิดมัน เอาละกลับไปที่ iPad ของคุณ การปรับแต่งรุ่นเสร็จสมบูรณ์แล้ว และตอนนี้กำลังใช้งาน iPadOS สิบแปด เปิด iTunes อีกครั้งเพื่อเริ่มกู้คืนข้อมูล iPad ของคุณ ระบุไฟล์สำรองข้อมูลล่าสุดและคลิกดำเนินการต่อ รอให้การคืนค่าสำรองข้อมูลเสร็จสมบูรณ์ และนั่นคือทั้งหมดข้อมูล iPad ของคุณกลับมาแล้ว นั่นคือกระบวนการทั้งหมดในการดาวน์เกรดจาก iPadOS 26 beta ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยคุณได้ เราจะโพสต์อัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ iOS 26 และ iPadOS 26 beta เวอร์ชันล่าสุด ดังนั้นหากคุณไม่อยากพลาด โปรดอย่าลืมติดตามช่องของเรา ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในตอนถัดไป สวัสดีครับ